สวัสดีครับ เอฟ ซี สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแอมเลาะทุ่งครับ เอฟ ซี เมื่อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งพร้อมทีมงานครับได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับพ่อเสี่ยงเนาะครับเนาะพ่อเสี่ยงฝันแม่นครับงวดที่ผ่านมาครับผีตายหงมาเขียนเลขให้ครับแปดเจ็ด แปดเจ็ด ตรงๆเนาะครับ เอฟ ซี มาเมื่อนี้ครับฝันดีต่องวดครับงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ ฝันเห็นเด็กน้อยฝาแฝดครับฝันเห็นเด็กน้อยฝาแฝดมาบอกเลขครับ เอฟ ซี สองตัวสามตัวจะจะสิให้รวยคุณพ่อเสี่ยงเพิ่นมั่นใจเนาะครับเนาะสิเป็นตัวใดเด็ดๆครับเดี๋ยวจะมาสัมภาษณ์คุณพ่อเสี่ยงเดี๋ยวเอาตัวเลขมาให้เบิ่งก่อนสวัสดีครับพ่อเสี่ยงครับสวัสดีครับ
ครับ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 
ครับผมฝันดีเนาะครับคุณพ่อแต่เลขเล่าเขา
ครับ วะเกี่ยวเดี๋ยวก็ว่าคักอยู่เนี่ย
คักเนาะครับคุณพ่อ
เฮ้ยทุกคนก็ฝันว่าเขาบอก
เออคือใส่เสื้อลายงามแต่คุณพ่อ
สวัสดีค่ะพ่อเสียงสวัสดีค่ะ
ครับครับครับสวัสดี
นี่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 
งวดที่ผ่านมากับเขาเนาะคะเนาะ
ฝันเห็นอัน
ค่ะ
อิหยังก็ถือผ้าผ้าบ่ครับหรือจังไดก่อนผีตายหงบ่
ไป เที่ยวเดี๋ยวบ่
โอ้นอนไหลตาย
เออทุกคนไหลตาย
นี่นี่นี่แปดเจ็ดนี่ไหลตายเนาะครับเนาะ
ครับครับ
ครับใช่ไหมพี่ครับคุณพ่อ
แต่ที่เขาไหลตาย
ครับนี่นอนไหลตายด้วยครับ
นอนไหลตายมาบอกเลข
ครับนี่
แปดเจ็ด
มาบอกครับงวดนี้สิให้รวยแนวไหนล่ะครับพ่อเสี่ยงเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังหน่อยครับ
ฝันเกี่ยวเขียนเห็นแต่หน่อยฝันเห็นแต่แฝด
ฝันเห็นน้อยเห็นเด็กน้อยฝาแฝด
เห็นเด็กหน่อยเด็กหน่อยแต่ว่าเขาแต่ที่เฮียเฮียนเว้าได้หัดเว้า
อืมครับกำลังหัดเว้า
เด็กหน่อยแต่หัดเว้าพระแฝดฟ้าเห็นสองคืนสามคืนซ้อนๆกันจ้าเห็นแต่แฝด
ครับ ครับ
ฝันว่าบ่บอกเด็กเพื่อ
มาบอกเด็กน้อยฝาแฝดนี่
ฝันเด็กหน่อยว่าบอกเด็กเอ้าสู้เว้าบ่ทันเป็นคือสิบอกเป็นแต่ว่าข่อยเว้าบ่เป็นแต่ว่าข่อยบอกเด็กเป็นอยู่เพิ่นว่า
โอ้ <laughs> เว้าบ่เป็นแต่บอกเลขเป็น
เออเอา เออข่อยบอกเด็กเป็นอยู่ต
ครับ
ัวไหนล่ะลูกหลาตัวถามเพิ่นเก้าหนึ่งสามกับสามห้าว่าซั่น
เก้าหนึ่งสามกับสามห้า
เออ
ครับ
เก้าหนึ่งสามกับสามห้า
อืมครับ
ฝันเห็นเด็กน้อย
เออฝันเที่ยงเที่ยงหน่อยให้คิดเอาเด็กหน่อยฟ้าแฝด
แฝดผู้หญิงหรือแฝด ผู้หญิงหรือผู้ชายครับฝาแฝด
ไม่เยี่ยงเด็กหน่อยไปยิ่ง
อืมครับผู้หญิงเนาะ
ไปยิ่งฝันเห็นไหม
ครับ
จะมาแถวของว่าคิดว่างว่าฟ้าแฝดฝันอยู่สองสามคืนเดียนๆก็ได้
ครับ
ฝันเห็นห้วยฝันเที่ยงได้คิดว่าก็ได้พอดีเมื่อนี้ฝันก็พอดีพวกบ่าวแอมมานี่ล่ะ
ครับ
ก็เลยเดี๋ยวเพิ่นมาถามนี่ก็เลยให้จังซั่นน่ะ
เด็กน้อย
เก้าหนึ่งสามกับสามห้า
เด็กน้อยฝาแฝดนี่มาแต่ทางไหนรู้จักกันบ่
เด็กน้อยฝาแฝดนี่ก็บ่ไกลบ่ไกลเด้อไกลก็ยังจูกหลานก็ยังอยู่ว่างแถวไอ้ซ่านเมืองนี่ล่ะ
ครับอืมมีหลานฝาแฝดอยู่เนาะครับเนาะ
เออ มีหลานฝาแฝดมันบ่ทันได้ตายเด้แต่ว่าหากมันฮอดแต่เฮียนเว้าฝันได้ฝันว่าฮอดแต่เฮียนเว้า
ครับ ครับ ครับ
แต่แฝดพวกนี้มันใหญ่แล้วมันสามสิบสี่ สามสิบห้าปีแล้ว
อืมครับจนใหญ่แล้วเนาะ
เออ เออแต่ว่าฝันคือจังเด็กน้อย
ครับ
ก็เป็นเด็กน้อยม่วนนี่ล่ะ
ครับ
เออจะบ่ได้ออกว่ามันก็เอาซ้ำมาใส่อายุว่าอยู่สามห้า
สามห้า
เออกับเก้าหนึ่งสาม
เก้าหนึ่งสาม
ครับ
ครับ
เดี๋ยวพี่ดาเอาคือว่าสิเป๊ะอยู่แล้วซ้ำบางหันเนี่ย
ครับ
บางหันก็แปดเจ็ดก็เป๊ะเดี๋ยวฝันว่าบ่บอกคือกัน
ครับ อันนี้นอนไหลตายเนาะครับเนาะ
เออตัวนี้นอนไหลตายตัวนี้บ่ทันตายแต่ว่าหากเป็นแฝด
เป็นแฝด
เพิ่นบ่ทันมาบอกแม่นบ่คะ
เป็นแฝด
อัน
อัน
ครับ
ผู้ผู้เพิ่นอันเคยมาบอกเลขถูกเพิ่นมาบ่ครับ
ผู้
ผู้เพิ่นเคยมาบอกเด็กไอ้บ่ทันมาบ่บ่บ่ทันฝันบ่ทันเกี่ยวเลย
อืม ครับ
อืม
ผู้ผู้เพิ่นพาบอกเด็ก
ครับ มาแต่เด็กน้อยฝาแฝดนี่
แม่นไม่หน่อยฟ้าแฝด
ครับ
แต่ว่าอายุเขาหลายเด้อสามสิบสี่ สามสิบห้าปีแล้วอายุเขาสามสิบห้าแต่ว่าฝันก็คือเขาแต่เฮียนเว้า
ครับ ครับกำลังหัดเว้า
กำลังหัดเว้าแต่ว่าคนอายุหลายเด้อแฝดตัวนี้
สามสิบสี่ สามสิบห้าแต่แต่มาบอกเลขนี่ก็สามห้า
แม่น แม่นแม่น
ครับผม
บ่บอกซ้ำอายุเพิ่นนั่นน่ะ
สามตัวก็เก้าหนึ่งสาม
เก้าเรื่องสาม
ครับผมอย่าลืมกลับเป็นเลขหกนำเด้อเลขเก้านี่เนาะครับ
ครับครับ
ครับกำลังจดไว้ให้แคปหน้าจอครับ เอฟ ซี
นี่นะ
จังไดอีกครับฝันเห็นอิหยังอีกแน่บาดนี้
ก็เท่านี้แล้วตัวที่เป็นเด็กเป็นหวยว่า
โอ
ว่าคือก็ฝันไปซื้อฝันก็จำบ่ได้
้ ครับ
ตัวที่เป็นเด็กคือเด็กหน่อยแต่ฝันไปเด็กหน่อยบอก
เด็กน้อยก็นำ
ว่าที่ฝันมันฝันขอดสิแก่งนะตัวนี้
เด็กน้อยก็นำหนึ่ง
แฟน
ก็บ่ต้องแปลเนาะครับเนาะ
ว่าต้องแปลเดี๋ยวเดี๋ยวแต่สิพิจารณาเอาเออแต่ว่าฝันไปจังซี่มันว่าบอกจังซั่น
<laughs> ครับ หนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่
ครับ
คันถามมันแปลแต่เพิ่นบอกแล้วครับมันสิเป็นเลขหลายตัวเนาะครับ
ครับ ครับ แม่นแม่น
เข้ามาในบ้านนี่บ่ครับคุณพ่อเสี่ยง
เขามาได้ว่านนี่นะ
บ้านเลขที่ครับ
ว่าบ้านเลขที่ก็หกแปดคือเก่า
บ้านเลขที่หกแปด
แปดหกแปดเว้ยแปดหก
โอ้แปดหกครับ
สองแปดหก
บ้านเลขที่สามตัวสองแปดหก
ก็
ครับผม
นี่นะ
อ่ะ เอฟ ซี เนาะเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
ครับ
งวดนี้วันที่หนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับกับพ่อเสี่ยง
ครับ
ครับจังไดอีกครับ
เท่านี้แหล้ว
โอ้ครับขอบคุณครับคุณพ่อ
ครับ
ขอบคุณค่ะพ่อเสียงขอบคุณค่ะ
เสี่ยงครับสวัสดีครับ กดไลค์กดแชร์เนาะครับ เอฟ ซี ตัวเลขของพ่อเสี่ยงครับมาแล้วครับนี่นี่ครับสามตัวจะจะจังๆเก้าหนึ่งสาม เก้าหนึ่งสามตัดเลนครับ เอฟ ซี เลขสองตัวนี่เป็นสามห้าสามห้าครับ เอฟ ซี สามห้าห้าสามกะกลับกันนำจักหน่อยเนาะขอให้มีโชคใหญ่ครับพ่อเสี่ยงครับ เอฟ ซี โอ้ดังกองฟ้าเลยบาดนี้เสียง เอฟ สิบหก ต่อครับ เอฟ ซี เนาะมื้อนี้ เอฟ ซี ยันเพิ่งไปไสครับเดี๋ยวบ่าวแอมเราทงมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับบ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับเดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับค้าขายไผขายของบดีลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้านคนย่างผ่านเอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชมเอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทองซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่าวิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ